ผู้เก็บเห็ดก็ฟ้าวหลาย ตีนก็บ่ตัด ได้มานั่งตัดตีนเห็ดปะนี่ นี่แม่จูนี่แม่นี่แม่มึงอยากไปกินเด้มึงจะตายเบื่อเด้ เห็ดยูคา เก็บมาแล้วเพิ่นก็บ่ตัดฮอดตีนมากองไว้ไปไหมประเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยฤดูเห็ดยูคา ตัดตีนเห็ดให้เขากันบัดนี้ สวนอยู่สวนนี่มันสิมีปลาอยู่ค่ะ คนว่ามันมาเอาบุญ คนแท้คนว่า ขมนี่นี่ว่าแม่นว่าเสียนเอาไปแล้วต้มได้กินโดดได้นี่ ขมเป็นตะไน เรื่องทานพร้อม แต่เป็นคนก็ยังมาญาติกันอยู่ มาเบิ่งแน่อยู่สวนเพิ่นนี่ คนแท้คนว่า จากมาแต่ใส่ ว่าแม่นอัน มาอันบุญบั้งไฟกับบ่ปาน นี่เฮ็ดอยู่ค่ะโอ้อัวคักดอกนี่ ผู้ไปเก็บกับฟ้าวคักได้อันผัวก็ได้ ตีนก็บ่ตัด ดอกใหญ่ดอกอัว คนก็หลาย หลายก็เห็ดก็แม่นนั่นคนนี่ล่ะ คนแท้คนว่า อยู่ปากทางนี่ขี่รถไก่มาบางยานี่ว่ามัน ซาวเลย คนน่ะ โอ้ว่ามันเห็ดปวกอันนี้ใหญ่แท้ใหญ่ว่า ตัดออก ทุกคนมักคนก็มัก เห็ดสดโลละห้าสิบบาท มาต้มแล้วโลละร้อยหรือร้อยซาวนี่แหละ ได้ยินเพิ่นว่า นั่นหยัง หมาก็มองหน้า สะอ่อน สะอ่อนคนได้บ่เป็นสะอ่อนเห็ด แต่ละดอก ตัดออก บางคนเพิ่นก็ว่าต้มใส่ใบบักเขียบ ต้มใส่อัน ใบมันมีแนวใบต้มใส่ว่าซั่น มันก็ยังสิจืดไว้ ดอกยังสิยำป๊อดๆแซ่บด้วยนี่ ปีหน้าย่านได้ล้อมหัวอยู่ <laughs> คนมานี่กะ เขาบอกว่า อัน อยู่สวนข่อยน่ะมีหมาเด้อระวังหมากัดเด้อเพราะว่า บ่ย่าน บ่ย่านเด้อหมารอดไว้เลยบ่เด้ออยู่นี่ตัวบักใหญ่พุ่นอยู่สวนนี่ บ่ย่าน ถ้าเราบอกว่าไปเอาของอยู่สวนให้แน่เด้อ เรียกเขาไปเอาให้แน่บ่ไปดอกกูย่านหมา เพิ่นว่า <laughs> ถ้ายามมาเก็บเห็ดเขาบอกว่ามีหมาเด้อมีหมาเด้อ มิดซีรีเขาก็บ่ย่าน คนคน ยามเห็ดก็เก็บเห็ดละพี่น้องเอ้ย สะอ่อนคนนะ คนคักคนแน่ อ้าวแดดออกปะนี่ โลละห้าสิบบาทเด้อเห็ดสด เห็ดต้มโลละร้อยหรือร้อยเศร้านี่ล่ะ แดดไล่ตั้ง ดอก ตะเลาะตะเละตุลุติลิ เกิดแต่น้ำปลายุคาได้เห็ดอันนี้ มันก็ได้เอิ้นเห็ดยูคา ทางอื่นเพิ่นกินบ่ฮึแถวจังหวัดอื่นนี่หรือกินแต่อันแถวอันคนหนองคาย คนจังหวัดอื่นเขาเจ้ากินอยู่บ่เพิ่นกินคือเฮาอยู่บ่ฮึ ดอกงามเลย ข้อหักข้อแยงตัวก็ได้ ให้พี่น้องตัดแล้วแล้วก็สิเอาเป็น ถ้ามีคนซื้อก็สิขายถ้าบ่มีคนซื้อก็สิ ต้ม ยัดใส่ตู้ไว้ ตัดตีนให้มันแล้วกัน อืม มันก็นี่ แต่พอคนเขาเจ้ามาญาติกันเลย บ่